ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยววัดเลียบนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นซุ้มประตูวัดเลียบนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระ รัตนพิชิตมารนะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพญานาคนะคะ ส่วนองค์เล็กนี่จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ บริเวณนี้จะเป็นจุด เช็คอินวัดเลียบนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นโบสถ์วัดนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะมีองค์พระอยู่ตรงซุ้มประตูวัดด้วยนะคะ ด้านในจะเป็นองค์พระนะคะ เขาไม่เปิดให้เข้าค่ะ จุดบริเวณนี้น่าจะเป็น พระเจดีย์หรือพระธาตุค่ะ สวยงามมากๆ และดูเก่าแก่โบราณมากเลยค่ะ วัดเลียบ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความเก่าแก่โบราณนะคะ ด้านในจะมีองค์พระด้วยนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ สายเซลฟี่ต้องเข้านะคะ ตรงนี้จะเป็นระฆังวัดนะคะ เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงามและเก่าแก่มากเลยค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นศาลาอภิธรรมนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนาคปกค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ